สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง YouTube พี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม วันนี้พามาชม Volvo ครับ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม สิบสอง เครื่อง สามแปด ครับผมหล่อๆครับผม นี่ครับ Volvo เอฟ เอ็ม สิบแปด นะครับ เครื่อง สามแปดสอง เพลาครับผม นี่ครับ ช่วงหางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ฝั่งนี้ กระทะหน้า ฝาครอบสแตนเลสครับผม ข้างในก็จะมีเครื่องเสียง power ครับผม เป็น power ติดเครื่องเสียงให้ด้วยนะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ไม่กล้าขึ้นรถเขาหรอก สวยครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟตัวนี้สองดวงครับผม สีสวยครับผม สีสดมากเลย นี่ครับ ฝั่งคนขับก็จะเป็น นี่ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นหางพนัสสามเผานะครับ นี่ครับ ตัวแม่สองเผาตัวหางสามเผา นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมอีกคันหนึ่ง นี่ครับ คันนี้ก็เป็น เมกา ฮีโน่สามสี่สี่ครับผม ฮีโน่สามสี่สี่ ยังรอครับผม นี่ครับ ตรงหัวก็จะเป็น เค ซี บัสไทยแลนด์ บอเดี๋ยวถือโจมอีกอยู่ซื้อเถาะ นี่ครับ สเกิร์ตหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตีป้อมครับผม ส่วนนี้ครับของดีครับสี่ปากครับเขาเขามีแค่สองปากใส่สี่ปากเลยครับ ของที่จะไปขึ้นก็น่าจะขึ้นวันนี้นะครับ ผมจะตัดแบ่งออกเป็นสองคลิปนะครับ คลิปแรกคือ ให้ชมรถก่อนรถที่มาขึ้นงานวันนี้ นี่ครับฝั่งนี้ครับผม เป็นหาง อาร์ ซี เค ครับผม โหบังฝุ่นโคตรหนาเลยครับ ไฟยังสวยครับผม เห็นแล้วอยากได้เลยอะ ยังหล่อครับทะเบียน สระบุรี ครับเดี๋ยวไปชมรถบริษัทกันครับ นี่ครับส่วนคันนี้ก็จะไปไทยออยล์ระยองครับผม นี่ครับเริ่มเดินลัดกันแล้วครับ แทนเลอร์ครับ นี่ครับ รัดแม่ เอิ้นให้เขามาแล้วก็บ่รัดนะ ลีลาท่านล่ะ ว้าสตรีไหม บริษัทเป็นตาจนข้างเนาะ บริษัทเจ้าจนวะ บริษัทเจ้าสตรีคือจนแท้
จากไหนแล้ว ตามอยู่ตามนี่คือว่า
ตามอยู่ตามมีนะเนาะบริษัทไหนเหรอ บ่รู้เนาะ
ว่าจัก
เออพ่อจักคอยกับพ่อจักคือกันล่ะ นี่ครับส่วน ทางนี้ก็จะเป็น เจ้า ซีรีส์ดำห้าร้อยครับผม นี่ครับ ก็จะขึ้นไปอันนี้ไประยองครับผมส่วนของผมไปราชพฤกษ์ครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นอีซูซุครับส่วนนี้จะเป็นจะเป็นซีรีส์ตัวหล่อครับผม นี่ครับ ตัวหล่อครับผม หาเรื่องคอยถึงได้อีก
พอที่มัดนี่นั่นน่ะ
ลีล่าค่าแต่บมัดแต่เทีย
พอที่มัด มาจักบ่มันแปลงร่างเห็น
เดี๋ยวมันแปลงร่างอะ ครับโอเคครับก็ขอฝากจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นอีกคลิปสองคลิปสองที่จะไปขึ้นงานอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย